วันนี้อยู่กันพร้อมหน้า สาม คนอีกเช่นเคย เพราะว่าเป็นประเด็นประเด็นที่จะมาคุยกันน่าสนใจมาก จริงๆ เหมือนเคยกันคุยกันลักษณะอย่างเงี้ยเมื่อสัก
อืม ปีที่แล้ว
กลางปีที่แล้วนะ เราก็รู้สึกว่าสภาพเราก็ดีขึ้นมา
อืม
นิดนึง
นิดเดียว
เออ
โอ้โห
ยังดีนะ
เอา ก็อย่างน้อย
โอ้โห
<laughs> ยังดียังดีที่มันดีขึ้นนะ
มีทิศทางเห็นแสงสว่างบ้างแต่มันมันก็น่า
เออ
ครับ
ดีใจไม่ใช่เหรอพี่ว่าอย่างน้อยเฮ้ยน้องมันยังพอเข้าที่เข้าทางบ้าง
อืม คือก็อย่างที่ว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องอะไรล่ะหนี้ สินเนี่ยมันเป็น ภาษาหนังสือปฏิบัติการพลิกชีวิตผมมันคือหายนะแห่งยุคสมัย
อืม
อืม
แล้วมันก็ผ่านไปหนังสือมันก็หนึ่งปีแล้วนะ แล้วก็ตั้งแต่ผมประสบวิบากกรรมตั้งแต่ปี
ครับ
สี่สิบ มาจนถึงวันนี้ก็นะหลักคิดง่ายๆคือว่าเอาคิดเร็วๆเลยก็คือว่าเมื่อคุณจะปลดหนี้ปลดสิน
ครับ ครับ
ครับ
สิ่งแรกที่คุณต้องทำคืออะไรคุณต้องลดรายจ่ายคุณให้ได้ก่อน
อืม
ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น การทำบัญชีรับจ่าย รายเดือนหรือว่า
รายวันอืม
ทำย้อนหลังสามเดือนเราก็จะเห็นแยกแยะได้แล้วว่าเฮ้ยไอเดือนเดือนหนึ่งเราหมดไปกับเรื่องไร้สาระมาก
สุรุ่ยสุร่าย
ของ
น้อยแค่
กับอะไรไ
จำเป็นไหม
ไหน
ป
อ่า
อ่าไหมฮะเรา
อ่า
อืม
ก็จะรู้ว่าอะไรที่เราต้องลดละเลิกไป
ครับ
ใช่ไหมเราก็จะเริ่มเห็นภาพชัด
กาแฟ
อ่า
อ่า
เคเบิลทีวี
อ่าไม่
อืม
อืม
อาบน้ำ
ดูมันจะตายไหมอะไรอาบน้ำเลิกนานแล้ว
ไม่อาบน้ำหลังแข่งบอลหลัง
อาบน้ำเลิกนานแล้ว
หลังแข่งหลังแข่งบอลเล่นบอลเสร็จไปอาบน้ำ
เขาหมายถึงอาบน้ำจริงๆ
<laughs> ร้อนร้อนร้อนตัว
ทีนี้ นอกเหนือจากคุณกำหนดว่าเฮ้ยคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรได้ขั้นตอนต่อไปเนี่ย
ครับ
เนื่องจากเวลาเราลดรายรายรายจ่ายเราลงไปแล้วก็จริงเนี่ย
อือฮึ
แต่มันก็ยังลดไปนิดนึงมันก็คงไม่พอไปจ่ายหนี้จ่ายสิน
<laughs> อืม
แล้วเราก็ต้องกลับมาดูจุดแข็งของเราด้วยเหมือนกันว่าเฮ้ยศักยภาพของเราเนี่ยมันสามารถจะหารายได้อะไรได้ไหม
คือจุดแข็ง
ก็คือจุดจุดแข็งของเรา
ครับ
คือศักยภาพที่เรามีในตัว
เราจะเพิ่มรายได้
เปรียบเทียบก็
talent
ได้ไหม
เหมือนน้องน้องน้องทีล่าที่ไปจูงหมาเพื่อ
talent
อ๋อโอเค
อ๋อเอาจุดแข็งคือ
รับจ้างจูงหมา
อันนี้จากเรื่องนี้
จูงหมาเออ
อ้าวก็เขามีจุดแข็งว่า
จากเรื่องนี้อันนี้
<laughs> เออ
เขา
จากเรื่องนี้เขาสามารถทำเรื่องนี้ได้
สนุก อ่
บางคนเล่น
เขารักสัตว์
า
กีตาร์ได้อย่างนี้ได้ไหม
ก็ไป
หารายได้เพิ่มใช่ไหมอ่า
อ่าใช่ไหม
ใช่ไหมเหมือนอย่างพี่วิ่งรอบ
สมมติว่าคุณชอบเล่นคอมพิวเตอร์อ่าคุณ
อืม อ่า
ครับ
ก็อาจจะ
อ่าศักยภาพทางนี้
หาอะไรที่มันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาอ่า
อ่าส่งอีเมลทางอินเทอร์เน็ตรับรายได้
อืม
อืม
พิเศษไหม
อ่า
อืมอันนั้นก็แล้ว
เอ๊ะยังไงวะ
ไอ้ก็อันเนี้ยก็หาดูว่าศักยภาพเรามีอะไรอยู่ในตัวแล้ว
เออ
ครับ
งัดมันขึ้นมา
คุณโจ้ทำอะไร
เอามาใช้
ฮะ
คุณโจ้ทำอะไรได้อ๋อคุณโจ้เป็นพิธีกรเป็นนักพา
อ๋อทำได้
อ่
กย์
นักพากย์
า
เล่านิทาน
ได้ อ่
อ่า
มีอะไรอีก
า ขายบางอย่างได้ขายของได้
นะฮะแต่นี้พอรู้แล้วอ่ะ รู้ว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรจุดแข็งจุดอ่อนของเราคืออะไรไอ้คำว่าจุดอ่อนคือต้องรู้ด้วยว่าเฮ้ยเรามักจะย้วยเวลาเราเดินใกล้ห้างหรือเรามักจะย้วยเวลาเราได้ยินเสียงตะลึง
ย้วยคืออะไร
คือแบบละลาย
ตึงตัง คือ
อ๋อจริงเหรอ
อะอยากอยาก
ใจอ่อนนะ
โอ้
เจอป้ายเซลล์
ใจอ่อน
เออ
ไม่ได้
โอ้โห
อ่า
อารมณ์เนี้ย
หรือแบบคุณรักนี่เห็นขวดไวน์อยู่ในร้านมีเสียงดนตรีปุ๊บจะเดินเข้าไปเลยไหมอะไรเงี้ย
อืม ไม่เลยธรรมดาครับ เฉยๆเดี๋ยวนี้ทำเฉยๆ
อ่า
เออ
เมื่อก่อนนะเป็น
เฉยๆ อืม
เห็นรองเท้าแล้วแบบ
อ่า
เดี๋ยวนี้ผมยังย้วยกับอะไรอยู่อ่ะ
เออ
เห็นผู้หญิงสวยไม่ได้ย้วย
เห็นรองเท้าเออ
อันนั้นไม่เป็นไรบางทีมันไม่เสียเงินหรอกมันได้แต่หมาเห่าเครื่องบินก็ไม่เป็นไรหรอก
แล้วทำไงอ่ะ <laughs>
โอ้โห
อืม
โอ้ยแรง
โคตรดูถูกเลย
แรง
เดี๋ยวจะควงไหมดูซ้ายขวาขี่หลังเลย
นะอ่าแต่นี้พอรู้จุดแข็งจุดอ่อนก็เอามา
นะครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มากำหนดแผนว่าเฮ้ยขั้นตอนที่เรากำหนดไว้ว่าหนึ่งปีเราจะปลดให้ได้หนึ่งล้านแผนเรามัน
ครับ
อืม
คืออะไรวะ ก็มาลงรายละเอียดเราจะต้องเริ่มลดรายจ่ายเท่าไหร่เราจะสร้างรายได้เพิ่มยังไงเมื่อลดรายจ่ายอะไรต่างๆแล้วมันพอไหมไม่พอเราจะลงรายละเอียดต่อไปว่าจะทำหนึ่งสองสาม
ครับ
อืม
สี่ห้าว่ากันเป็นกระบวนการไป
ตอนลดรายจ่ายเนี่ยทำใจมากเลยนะ
อืม
สมัยก่อนนะผมดูอันนี้ก็จำเป็นนี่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 ก็จำเป็นจำเป็นคิดว่าจำเป็นหมดเลย
อืม
ค่าเคเบิลทีวีไม่เคยดูเลยจ่ายเดือนละพันเจ็ด
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างกรณีผมให้เห็นรูปธรรมสุดท้ายนี่คือ
เอออ่ะ
พอคุณเริ่มลงมือกระทำแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเราบอกว่าแก้คิดแผนให้ตายมันเป็นกบอ่ะก็คือถ้ากบแค่ตัดสินใจจะโดด
ครับ
ครับ
อ๋อที่บอกอ่า
มันก็ไม่สำเร็จหรอก
อืมอันนี้อันนี้อันนี้จากเล่มนี้อันนี้จากเล่มนี้
มันต้องโดด
อืม
อ่าก็คือต้องโดดก็คือโดดตอนนี้เราเมื่อเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะล้างหนี้
ครับ
เราจะต้องลงไปสู่กระบวนการล้างหนี้เพราะนั้นเราก็ต้องลงมือทำ
อือฮึ
อืมอย่าได้แค่คิดอืม
แล้วก็ เออจะได้แค่คิดแล้วสำคัญที่สุดก็คือ มุ่งมั่นกับมันพยายามเดินเข้าไปสู่เป้าหมายให้ได้
อืม
บางครั้งบางคราวเราเคยบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะเดินไปแล้ว มันผิดทางเปล่าวะหรือมีคนมาคอยทักให้เขวอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือพยายามหาเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจซะ
ครับ
จากคำถามที่เราเล่นกันไปวันก่อนว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีเรื่องดีที่สุดคุณบอกใครเรื่องร้าย
อืม
อืม
ที่สุดคุณบอกใคร
อืม
<coughs> คำตอบอันนั้นน่ะคือจะบอกว่าคุณควรจะปรึกษาใครเมื่อเวลาคุณอยากได้กำลังใจ เมื่อเวลาคุณมีปัญหา
อืม
แต่ละคนไม่เหมือนกันอาจจะเป็นพ่อเป็นแฟนเป็น เพื่อนอะไรแล้วแต่ก็พยายามแตะแตะไว้
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีใครเลยในโลกนี้
ต้องใจแข็งให้ได้แหละ
อันนี้ก็ต้องใจแข็งแล้วฮะ
พยายาม
ตนเป็นที่พึ่ง แต่เพียงแต่ว่ามันจะเหนื่อยมันจะสาหัส
ไปคุย ไปคุยกับมดไปคุยกับอะไรเงี้ย
มันจะบ้าเอาสิ
<laughs> ไปคุยกันนี่ไงซิมซิมิ
สิ่งนี้ มันก็ด่าเอาอีก
เออ เออหรือคุยกับซีรีก็ได้ซีรีเอ
เออ เออเออคุยคุยกับซิมซิมิช่วงนี้น่าจะดี
มันจะด่าเอาสิ
อ
กินกาแฟดีไหมเราก็ต้องไปเติมคำไว้ไง
เออ เออ
อยากกินนะเดี๋ยวเปลืองอะไรเงี้ยให้มันจำ
แต่นี่ภาษาไทยไม่ได้นะไม่เสียไม่
ไปทีช
อันนี้ไว้
ได้นะนี่ภาษา
มันไปที
ไป
ไทยไม่ได้
ชมัน
สอนมันไป
เลยนี่
มันมันเป็นคาราโอเกะได้
สอนมัน
อ๋อเอาจริงเหรอ
ไอบ้ามันก็เขียน ไอ บี เอ
อ๋
อ่า
เฮ้ยมันสอนภาษาไทยได้เลยนี่
อ
อ่
อืม
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
า
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
เออก็ไม่เร็วไม่เร็ว
อ่ะนะตอนนี้อันนี้คือหลักการ
เฮ้ยนี่วัยรุ่นนะเนี่ยรู้จักซิมซิมิด้วย
ตอนนี้มามามายกตัวอย่างเพื่อให้เห็นรูปธรรมเนี่ยจะเอา case study เห็นเห็นเอาจะจะสองเคสเคสแรกนี่เคสผมเอง ส่วนเคสที่สองก็เป็นเคสที่มีกรณีตัวอย่าง
จากทางบ้าน
เป็น classic case จากทางบ้าน
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วอันนี้จะเป็นคลาสสิกจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวเราไว้ตอนสองเอาเล่าเพื่อเนื่องจากตอนนี้เป็นเอาเล่าสั้นๆเอาเรื่องผมสั้นๆว่าเอ๊ะผมทำในขั้นตอนในหกขั้นตอนนี้ยังไงแล้วผม
ได้ครับ ครับ จากผู้เคยมีประสบการณ์
อืม
อืมคือหลัก
จริง
สาหัส
หลักง่ายๆก็คือว่าสิ่งที่ผมดูตอนที่ผมประสบวิบากกรรมเนี่ย
ครับ
ผมก็เริ่มต้นจากเฮ้ยเราตั้งสติกำหนดเป้าหมายอย่างที่ว่าเลยนะว่าเฮ้ยเราต้องล้างหนี้ให้ได้ภายในกี่ ตอนนั้นผมจำได้ผมตั้งไว้สองปี
อืม
แล้วก็ผมก็เน้นเรื่องเนี่ยหนี้ที่ผมมีตอนนั้นก็หลายล้านอยู่
อืม
ก็ราวๆล้านกว่าบาทแถวๆนั้น
เห็นไหมพี่มันไก่ไข่กันนิดนึงคือพี่ตั้งไว้สองปีเนี่ยเพราะว่าพี่คำนวณแล้วแบบว่าพี่จะสามารถทำได้ในระยะเวลาสองปีหรือว่าจริงๆแล้วคือแบบเฮ้ยตั้งขึ้น
ใช่ใช่ใช่
อยู่ๆก็ตั้งขึ้น
มาเลยว่า
คือไม่ได้
มาเออ
คือคำว่า
ตั้งเป้าเลยว่าสองปี
คำว่าล้างหนี้มันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นศูนย์นะแต่หมายถึงว่า
ครับ
เจตนาเราก็คือว่าไอ้หนี้ที่มันมันพอเรามานั่งแจกแจงว่าเอ๊ะเรามีหนี้สินอะไรบ้างเราทำการบ้านก่อนใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยเรามีหนี้อะไรบ้างเอามีหนี้บ้านอยู่เท่านี้ไว้มีหนี้รถอยู่เท่านี้มีหนี้บัตรเครดิตอยู่เท่านี้มี
อือฮึ
อืม
ครับ
หนี้เอ่อเขาเรียกอะไร personal loan อะไรน่ะ
อืม
ครับ
อีกเท่านี้มีหนี้แชร์อีกเท่านั้น มีหนี้ไปยืมเพื่อนอีกเท่านู้นอ่าเรื่องจริง
นี่เรื่องจริงเหรอ ไม่เอาทุกอย่างเลยเนาะ
ผมมีหมดนะฮะครบสูตรหมดเลยฮะ
ตอนนั้นเข้าใจว่าหน้ามืดแล้วนะ
เอาหน้ามืดแล้วฮะมืด
เอาทุกทุกทางนะ
เออ
แล้วมืดแล้ว
ทางไหนมาก็ต้องว่าเข้าไปก่อนละ
มืดแล้ว นะแล้วก็เราก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วแล้วมันก็มีเจ้าหนี้ทวงอยู่ตลอดเวลาประสาทกินแล้วทำงานทำการไม่ได้แล้ว
อือฮึ
แล้วพอมันโดนไอ้ดอกที่ คือมันตกงานชั่วคราวด้วย
ยุคนั้นมีมือถือยังอะ
มีแล้ว
มีแล้วครับพี่โดนทางมือถือแล้วใช่ไหม
โดนแล้ว
กระติกน้ำเนี่ยเหรอ
ไม่รุ่นมันเลยรุ่นกระติกมาแล้วอ่า
ทวง อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋อทันสมัยขึ้นแล้ว
ทีนี้พอพอเรามาประเมินดูว่าเฮ้ยมูลหนี้ทั้งหมดเรามีอะไร
มันตกรู
ครับ
เราก็เริ่มมาตั้งสติไล่เรียงว่าเฮ้ยหนี้ไหนมัน
อือฮึ
เราควรจะจำกัดเออเขาเรียกอะไรกำจัดมันให้เร็วที่สุด
อืม
ครับ
นะหนี้ไหนที่เฮ้ยเราประวิงเวลาได้หนี้ไหนที่เราไป
อ๋อ
เคลียร์ทางใจกันได้เช่นเฮ้ย
ที่ที่พี่บอกว่าเอา
เป็นเพื่อนกันเออ
เก็บไว้ก่อนนะเพื่อนกันอะไรอย่างงี้นะฉันไม่เบี้ยว
เออเออเออ
เอาง่ายก่อน
แกนะอะไรก็รีบประสาน
เออ
เอาอันง่ายก่อนเล็กก่อน
ก่อน อ่าเราก็เริ่มค่อยๆเคลียร์
ครับ
ทีนี้ไอ้ตอนกำหนดเป้าหมายเราก็ต้องมีเป้าหมายในใจแล้วว่าเฮ้ยจากทั้งหมดเนี่ยมันมีหนี้เละๆที่ต้องรีบจัดการเนี่ยมันสักเท่าไหร่เพราะบางอันเราเริ่มเคลียร์ได้มันก็กลายเป็นเหมือนหนี้ดีหน่อยๆคือประวิงไปได้ใช่ไหม
อืม ครับ
หนี้บ้านเราบอกเฮ้ยโอเคเดี๋ยวพักไว้ก่อนใจเย็นเพราะอันนี้เดี๋ยวไปรีไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ได้อ่า
อืม พี่ไปคุยเลยใช่ไหม
ไปคุยไปคุยแต่ว่าผมทีละขั้นทีละตอนเนี่ย
อืม อืม
ตอนที่ผมทำเนี่ยก็คือว่าพอผมแยกบัญชีรับจ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็กำหนดสติผมก่อนตอนแรกว่าเฮ้ยถ้าจะไปทำอย่างนี้ได้เนี่ยทำไงว่าจะสร้างกำลังใจให้ตัวเองเพราะเรารู้ว่ามันโหจับ
อืม
จับหลุดจับหลุดอ่ะอยู่นึกออกป่ะเพราะว่าเฮ้ยเราแก้พร้อมๆกันในเวลาเดียวกันมันไม่ได้หรอกว่ะมันต้องเริ่มจากจุดไหนสักจุดหนึ่ง
อือฮึครับ ไม่ไหวหรอก
อืม
เล็กๆก็ยังดีวะ เพราะนั้นผมถึงคิดไอ้ทฤษฎีลูกบอลหิมะซึ่ง
อืมอืม
โดยไอ้ตำรา personal finance เรื่องหนี้สินเขาก็สอนให้ทำแบบนั้นเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าในตำราส่วนใหญ่มันบอกว่าให้จัดการกับหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง
อืม
ก่อน
อืม
พอมันมองว่าก็มันก็มีหลักตรรกะง่ายๆว่าหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงคุณจ่าย ดอกเบี้ยมันถ้าคุณเคลียร์
เยอะไป
อืม
ช้า ดอกเบี้ยมันเพิ่มไปเรื่อยๆ
ครับยอดมันจะสูงขึ้นไป
ทบเร็วมากอืม
อ่าแต่ว่าตอนนั้นนะผมคิดตรงข้ามนิดหน่อย เพราะผมมองว่าปัญหาใหญ่คือมนุษย์ทุกคนที่มันมีหนี้ดอกสูง ส่วนใหญ่มันคือ personal loan
อืม
แล้ว personal loan เนี่ย
ไม่กี่ตังค์
ไม่ใช่ไม่กี่ตังค์มันเยอะ
เอาเหรอ
มันเยอะ
เพราะว่าคุณคิดง่ายๆ อย่างไอ้ personal loan พวกเนี้ย
มันได้มาทีแสนหนึ่งอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ
สมมติว่าให้วงเงินแสนสองแสนเนี่ยมันเต็มวงเงินแล้วไงเราถึงเริ่มมีปัญหา
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้การเราจะเอาเงินไปชำระเขาในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยเราจะเอาเงินที่ไหนไปจ่าย
อืม
ไม่มีหรอก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดคือเฮ้ยเอาหนี้ก้อนเล็กที่สุดดีกว่า ไม่ต้องมาสนใจดอกเบี้ยเท่าไหร่ เริ่มต้นจากจัดการหนี้ก้อนเล็กให้หมดมันอย่างน้อยมันปลดภาระไปได้ เดี๋ยวมันสร้างกำลังใจบิ้วก่อนบิ้วก่อน
อืม อืมอืม
ผมก็เลยใช้หลักว่าเอาจากหนี้ก้อนเล็กก่อน
ไม่ว่าจะดอกเบี้ยเท่าไหร่
เออดอกเบี้ยเท่าไหร่ช่างหัวมันเคลียร์ได้ปุ๊บอย่างน้อยมันสร้างโมเมนตัมอ่ะ
อืม
ครับ
เราก็จะเริ่มเดินหน้าต่อแบบมีกำลังใจทีนี้การจะไปเพิ่มรายได้ตอนนั้นก็คือทำงานเพิ่ม
ครับ
ลดรายจ่ายก็คือก็มานั่งสระตะดูเสร็จปั๊บ เฮ้ยเรามีรถไปทำไมวะ
อืม
อืม
ตอนนั้นผมก็เลยขายรถเลย
อืม
เพราะว่าผมก็เจอบทเรียนที่เคยเล่าโอ้โหอยู่ๆมาเอากุญแจ รถไปอะไรแล้วเราบอก
ชิง
พอตั้งแต่วันนั้นเราก็นึกในใจแล้วไงว่า
รถไม่ใช่แล้วล่ะ
กูขายทิ้งละ เสียเสียเสียเลิกแล้วเสียเลิก <laughs> มาวันนั้นเราก็ตัดใจง่าย
<laughs> มีคนมีคนอื่นมาขับมีคนอื่นมาขับ
<laughs> เราก็ตัดใจง่ายไงเราก็บอกขายทิ้งดีกว่า
เออ
ครับ
ก็คือขายทิ้งพอขายทิ้งไปเนี่ยมันก็คือคุณผ่อนมาแล้วระยะเวลาหนึ่ง มันมีไอ้มูลหนี้อยู่เดิมเขาก็ต้องพอขายได้มาเขาไปหัก
ครับ
พอหักเนี่ยมันก็เหลือ ยอดมาได้นิดหน่อย
อืมอืม
ครับ
เหลือไอ้ส่วนต่าง
อาจจะบางที
ที่ยังมี
เป็น
ได้เงินเพิ่ม
ได้นิดหน่อย
เงินสด
ด้วยนะ
เป็นเงินสดแล้วก็ไอ้เงินสดก้อนนั้นน่ะไปเคลียร์ไอ้หนี้ก้อนเล็ก
อ่าอ่าอ่า อืม อื
อืม
ม
มันก็หลุดพลั่วไปนะฮะ
อืม
ขณะเดียวกันเราก็ปลดภาระที่เราไม่ต้องผ่อนแล้วถึงว่าเดือนละหมื่นหนึ่ง
อืมปลดหนี้ด้วยแล้วภาระที่ต้องผ่อนก็ไม่มีด้วยลดอ่าอ่า
เราก็ ภาระหมื่นก็ไม่มีเพราะฉะนั้นขณะเดียวกันที่ที่ผมเคยทำงานเพื่อมาจ่ายหนี้ไอ้หมื่นบาทต่อเดือนเนี่ย
ไอ้หมื่นกว่าบาทอ่า
เท่ากับทันทีเลยว่าผมได้เงินเท่าเดิม แต่ หมื่นหนึ่งนี่ผมเอาไปทำอย่างอื่นได้แล้ว
เป็นเงินเก็บอ่าใช่
อือฮึ
ผมก็เอาหมื่นหนึ่งเนี่ยไปเคลียร์
อย่างอื่นต่อ
อย่างอื่นได้ มันก็จะเริ่มโมเมนตัมก็เริ่มมาสังเกตไหมทีนี้พอโมเมนตัมมาลดค่าใช้จ่าย
ครับ
ลงในทุกๆด้านอ่าเรื่องเนี่ยค่ารถไม่ต้องจ่ายแล้วใช่ไหมโอเค อาหารการกินที่เคยใช้ชีวิตแบบโอ้
กินหรูกินหรู
เบิร์ดเบิร์ดสบายๆก็
นะ
ก็กินแกลบ
ก็ไม่ขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้น
กินข้าวกล่อง
ก็ประหยัดมากขึ้น
ครับ
ช่วงนั้นเริ่มเด่นใบไม้
นะ นะฮะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยจำได้เลย เปิดท้ายขายของ ก็เปิดบ้านเลย บ้านบ้านเก่าผมอยู่เกษตรเนี่ย
อืม
ก็ก็เป็นทาวน์เฮาส์ก็โอ้สมบัติบ้าเยอะซื้อไว้สมัยรุ่งเรือง
ครับ
อืม
ซื้อนู่นซื้อนี่รกบ้านไปหมดก็ถึงถึงเวลาแล้ว
อ่า
ถึงเวลาอันควรแล้ว
พอดีเลยขายเสื้อบอลทีมต่ำชั้นที่รัก
ก็ ก็เริ่มเอามาขายช่วงนั้นเขามีเปิดให้ขาย
ขายไหม
เออ
ของนี่
มีไหม
ตอนนั้นกำลังฮิต
เมเจอร์รัชโยธินไทยพาณิชย์อะไรเยอะแยะไปหมด
โอ้ตอนนั้นฮิตตอนนั้นฮิตอืมอืมเออ
เราก็บอกเฮ้ยขำๆล่ะก็เอามาขาย
เออ ตลาดนัดคนเคยรวยทองหล่อ
นึกภาพ นึก นึกภาพคุณรัชพลขายของตลาดนัดก่อนนะ
เอ้ยผมยังเคยขายตะวันนาเลย
เฮ้ยเคยหมดแล้ว เคยหมดแล้ว
ผมยังเคยขายตะวันนา
ฮะ
เราเราก็มีความรู้สึกหนุกๆไงหนุกๆเขาก็บอกว่าสมัยก่อนมันมันไม่ทำให้อับอายเนี่ย
เลย อืม
เพราะมาด้วย
เพราะมันมีคอน
เพราะเออ
กันหมด
เออถูก
ใช่เพราะทุกคน
มา
ต้อง
มาหมดใช่
กันหมด
แล้วมัน concept คือคนเคยรวย
อืม
มันฟังดูดีจะตายคนเคยรวย
เอ อ คนเคยรวย
อ่า
มันดูดีเออใช่
มันก็ดูไม่ไม่ยากแค้นอ่ะ
ไม่คือได้บอกคุณผู้ชมว่าเนี่ยขนาดคนเนี้ย
อ่า
อย่าง
เออ
มันคนเคยรวย
เงี้ย เยี่ยงนี้เนี่ยเขา
อืม
เราก็อ่ะเราก็ไปขายขำๆ
ยังทำมาแล้ว
เออ
ถามว่ามันได้เงินอะไรกลับมาเป็นกอบเป็นกำไหมมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่เราก็มันก็เหมือนเป็นการ
ก็ดีกว่าไม่ได้นะ
มันมันมันบิวอ่ะมันเป็นเรื่องช่วงจังหวะของการบิว
อืม
มันก็คือเฮ้ยเราไปขายแล้วก็ไม่อายนี่หว่าอะไรเงี้ยมันก็โอเคนะสนุกสนุก
อืม อ่าคือบางคนกว่า
อ่าได้เงินกลับมาอะไรเงี้ย
กว่าจะตั้งหลักตัดใจว่าฉันจะไปขายของลักษณะนี้ได้ทำใจอยู่นานนะบางคน
อืมอืม
อืม
น่ะไม่คุ้นเคยแต่พอไปทำปั๊บ
ก็มันเหมือนคุณ
อ่ะสนุกเว้ย
ที่บอกอ่ะคุณก้าวผ่านความกลัวเลยเลยเส้นนั้นไปแล้วเนี่ย
ครับ
พอคุณไปขายของคนเคยรวยได้เนี่ยไอ้เรื่องคุณเดินไปคุยกับแบงค์เนี่ยหมูเลย
เออ
เดินไปคุยกับเจ้าหนี้นี่
อืม
เออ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 
ขำๆเลย
อ่า
ใช่ไหม
หลุด
จริงจริง
ก็คือคุณคุณ
แล้วมันหลุดแล้วไง
จริง
ก็อ่ะไปละหลังจากนั้นผมก็เริ่มเดินชนเจ้าหนี้แล้วเฮ้ยตกลงเงื่อนไขคุณเป็นไงเนี่ยผมมีปัญญาจ่ายหรอกขนาดเนี้ยมีอะไรให้ผมเสนอ
เออ
ครับ
เงื่อนไขให้ผมนาสน
เออเออ่
ซึ่งโดยโดยส่วนใหญ่
ใจมาดิ มันก็เริ่มเข้ามา
เจ้าหนี้เขาก็จะผ่อนปลนนะเขาไม่แบบโอ้โหใจไม้ไส้ระกำ
โอเค ก็ดีกว่าไม่คุยนะเออก็ดีกว่าไม่คุยนะ
ติดมาต้องเอาเดี๋ยวนี้
แล้วเราก็ เดินไปคุยกับแบงก์ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ครับ
แต่ก่อนเคยจ่ายทะลึ่งจ่ายเดือนละเท่าไหร่ว่าตอนนั้นสามหมื่นมั้งผ่อนบ้านนะอยากให้หมดเร็วๆไง
อืม
ไม่เป็นน่ะเรื่องการเงินสมัยก่อนไม่เป็นนะโอ้ยผ่อนสามหมื่นเดี๋ยว
มีเยอะก็จ่ายเยอะ
สิบปีก็หมดละ
เออเออ
เราก็บอกให้ผ่อนให้มันจบๆไปพอถึงเวลาไม่มีปัญญา
รีไฟแนนซ์อ่าเหลือเท่าไหร่
ก็ ก็กลับไปรีไฟแนนซ์ก็ขยายระยะเวลาวงเงินกู้สมมติเหลือล้านสองล้านอ่ะสมมติตอนนั้นรู้สึกไปรีไฟแนนซ์เหลือสองล้าน
เหลือหมื่นหนึ่ง อ่าอ่า
ก็บอกว่าเฮ้ยขยายไปเลยสิบ ปีเดิมนี่ไปเลยยี่สิบปีเลย
เออ ยี่สิบห้าปีเออ
คิดแผนใหม่เลยเอาไว้ให้ลูกเว้ย
เออ
ก็นั่งคำนวณเลยว่าลูกนี่บรรลุนิติภาวะนี่อายุยี่สิบนี่อีกกี่ปี
ครับ
คิดเสร็จสับเรียบร้อยทำสัญญาไปถึงน่ะลูกบรรลุนิติภาวะ
อ่าฮะ สุดเท่าไหร่ได้สุดเลย
ยกให้เขาอ่า
โอ้โห
พอคิดแผนมาแล้วนี่ว่า บรรลุนิติภาวะเมื่อไหร่ก็ยกบ้านให้
อืม อืม
มา
ระหว่างนั้นก็ผ่อนไปสิ
ครับ
อืมตกลงสามหมื่นเหลือ
อ่า ก็เหลือหมื่น
โอ้ย
หมื่นห้าพันบาท
เอออลังการกันนะ
หมื่นห้าพันบาทหายไปครึ่งหนึ่ง
อืม
อืมฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็พอมีเงินก็เอาไปโปะนะก็
อืม
ครับ
มันก็ช่วยลดต้นแล้วเดี๋ยวนี้ผมเหลือไม่กี่ตังค์ละ
ทุกวันนี้ยังผ่อนหลังนี้อยู่
ยังผ่อนอยู่
ยังอยู่จะหมดแล้ว
อ่าแต่เหลือนิดเดียวละไม่เยอะละสบายๆละขำๆละ
เออทันลูกแล้วทันลูกก่อนเขาจบอีกนะ
อ่ะก่อนก่อนอืม
โอ้โหเนี่ย
อืม
สำเร็จปรบไม้ปรบมือ
อลัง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 
มาก็พอหนี้บ้านรถหนี้พวกบัตรเครดิตบางตัวเริ่มหาย
เออ
ครับกำลังใจดี
ไปคุยเจรจา haircut อ่ะบางจังหวะเขาก็อย่างที่คนเขาพูดอะปาฏิหาริย์มันไม่เกิดขึ้นทุกวันเวลาหรอกมันขึ้นอยู่กับโอกาสมันมาแล้วอยู่จับมันได้เปล่า
ครับ แล้วเราพร้อมไหม
พอโอกาสมาเราพร้อมปาฏิหาริย์ก็เกิดก็ไปทำเนชั่น
พร้อมที่จะรับมันไหม
อื
Channel
ม
ก็โอเคเริ่มตอนนั้นจำได้เลยผมเนี่ยตอนไปอยู่เนชั่นเนี่ย ผมโดนผมปล่อยให้ฟ้องคดีหนึ่งอะ ไอ้หนี้บัตรเครดิตเนี่ย แล้วก็เขาก็บอกเอากรมบังคับคดีหักเงินเดือน
เหรอที่เน
โอ้พี่โดนขนาด
หักเงินเดือน
ชั่นน่ะเหรอ
นั้นเลยเหรอครับ
อ่า
พี่โดนขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เออ
ครับ
โอ้โห
โอ้ยสมัยก่อนเป็นหัวหน้าผมถึงว่าทำไมหน้าหมองหมอง
ผมก็ ไม่มีอายไม่มีอายผมก็ไปหักไป
อ่า
เออ
แล้วเราก็ไปคุยกับ บัญชีของบริษัท
ครับ
ว่าคุณไม่ต้องทะลึ่งไปบอกใครนะคุณก็หักก็หักไป
อืม เออ
ก็ก็หักไป
เออ
อืม
ผมก็ค่อยๆขำๆหักไปเรื่อยๆคืออย่าไป้กลัวมันเดินผ่านความกลัวได้
โอ ครับ
เดินข้ามเส้นความกลัวได้
มันไม่ใช่เรื่อง
เรา
ก็จบ
ที่
ชอบคิดไปเองไง
เออ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่มันจะเกิดขึ้นกับ
เออมัน
เทวดาเท่านั้นน่ะใคร
คือคนส่วนใหญ่
อืม
ทุกคนทำได้
ชอบคิดไปเองว่ามันเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวมันจะเป็นหนึ่งสองสามสี่
อืม
อ่าฮะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เออชอบฟังชอบ
ส่วนทริค
อืม
เคยได้ยิน
ส่วนทริคเรื่องการเจรจากับเจ้าหนี้เนี่ยโอ้เรื่องมันยาว
ยังมีอีก
ลองลอง story
ค่อยว่ากัน
ไว้ค่อยๆมาว่ากันอืม
อืม
วันนี้ทราบข้อมูล
อืม
การเป็นหนี้ของคุณรัชพลแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
มีตอนสอง
ต่อไปเราเป็นเรื่องเคสแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ อ่า
จะยังไงกันแล้วจะแก้ปัญหากันต่อยังไง
อ่า ได้
หรือจะตอนสองต่อก็ได้จะคุยต่อก็ได้ไอ้คุยกับเทคนิคคุยกับเจ้าหนี้แต่ละกลุ่มเป็นยังไง
ยังมีอีก เอาแล้วแต่พี่
เออได้เออ
อืมอืม
ได้อยู่
เผื่อ
อืม
ครับ
คนจะได้แบบว่าเอาเป็นความรู้ในการที่จะเอออยากรู้จังเลยคุยยังไงเริ่มต้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ อืมอืม
อืม
ดีเหมือนกันนะอืมขอบคุณคุณสาร
ครับ
บี เอส ซี ขอบคุณพี่โก้มากครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ